มาแล้วมาแล้วโอ้โห มาแล้วมาแล้ว อะไร โอ้โห นี่คือ Minecraft One Block แต่ว่าไม่ใช่ Minecraft One Block ธรรมดาเหมือนเดิมทั่วไป เพราะว่าผมนั้นได้รวมมิตรมอสสยองขวัญใส่เข้าไปด้วยทำให้การเล่นนั้นตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้น จะเป็นยังไงไปรับชมกันครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเกม Minecraft One Block สยองขวัญกันอีกเช่นเคยและ ข้างหลังนั้นเขาทำอะไรน่ะเริ่มกันใน part ที่ 3 กันเลยนะฮะอุ๊ย เริ่มมืดแล้วมาถึงก็มืดเลย อันนี้เราก็ได้เพื่อน NPC มาคนหนึ่งนะมีถังน้ำแล้วทุกคนหลังจากที่เราก็ตามหาถังน้ำกันมาอย่างนานเนิ่นเนิ่นนาน เราก็เอามาเลย2อันเพราะว่าจะได้ทำน้ำ Infinity นะอุ้ยมีอะไรหลายอย่างเลยนะอันนี้มี Eye of Ender แต่ว่าเรายังไม่มีทองเอารังผึ้งมาอันหนึ่งดิหรือว่าจริงๆแล้วมัน craft ได้แล้วก็แลกเมล็ดฟักทองมาได้อันหนึ่งในที่สุดเราก็แบบว่ามีน้ำใช้แล้วทุกคนอุ้ยอะไรอะ ผมว่าตัวนี้คุ้นๆนะ ว่าแล้ว เอ้ย เอ้ยไม่กลัวแล้วเราเห็นเธอจนชินแล้วเนี่ยเอาหายไปไหนแล้วไม่รู้แล้วนะอันนี้ผมก็จะทำการใช้วิธียุทธนาวีนะก็คือวิธีการต่อสู้กับทหารเรือด้วยการวางเรือไว้รอบๆบ้านเผื่อมีใครวิ่งมาติดกับดักก็โดนเราหวดฟรีไป เดี๋ยวเราเอาดินมาวางไว้ตรงนี้ดีกว่าให้มันเต็มๆจะวางอุ้ย กระตุกแบบนี้กระตุกแบบนี้โหลดผีแน่นอน โอ้โหเอาไม่มีใครมาติดกับดักเลยอะ เอา ยุทธนาวีใช้ไม่ได้ผลเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยววางเพิ่มก่อน นั่นตัวอะไรวะนะดำดินดำผุดทำบ้าย ไอตัวนี้ไม่เคยเห็นเลยอะ โอ้โหโอ้โห ตามหลอกตามหลอนนั่นใครนะเล็บสวยเชียวอยู่ใต้นั้นเดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าใครเขาอยู่ใต้ต้นไม้ตรงนั้นเล็บสวยเชียววิกางเกงเหมือนสตีฟ โหล อุ้ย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  อุ้ยน้องไดโนเสาร์ เฮ้ยตัวนี้มันโดดมาได้โดดมาได้เอ้ยไม่ได้กระแดกโอ้โห ประสบการณ์โหลใครอีกเอ้ยแกไอ้แก เอ้ยแกอะไรเนี่ยโอ้โหดัง pro player และตอนนี้นะ subscribe ของเราก็แบบว่ามีเป็นมากถึง 2,000 เลยทีเดียวขอบคุณทุกคนที่แบบว่าเข้ามาดูเข้ามากดไลค์และเข้ามาติดตามมากๆเลยนะฮะเรียกได้ว่าปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียวเมื่อกี้จะทำอะไรนะลืมบล็อกดินมาใส่มีใครไหมเนี่ยถ้ากระตุกอีกนี่คือผีเกิดแน่นอนตอนนี้ไม่น่ามีใครโอ้น้องไวฝูมาอีกแล้วแล้วพี่ปากกว้างสวัสดีครับ วันนี้เหมือนจะไม่มีอะไรนะหรือเปล่า เอาให้พูดใหม่ทีนึง อ๋ออาจจะกลางๆวันนี้ไม่ดุมากเดี๋ยวเราวางน้ำให้มันตักเป็น infinity ได้ก่อน โอเคมันมีปลาปักกระเป้าแถมมาด้วยอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรวะน่ะอุ้ยอุ้ยพี่ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยพี่ไหวไหมนะฮัลโหลฮัลโหลพี่โอ้ผมเห็นแล้วผมเวียนหัวแทนเลยวะ เอ้ย เอ้ยอะไรวะไข่เขาพี่สตีมานั่งเรือแล้วก็หายไป โอเควาง ไว้ก่อนเลยถังน้ำ อุ้ยปลากระเป้าอุ้ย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  พี่ลงไปได้ปะ say goodbye พี่เอ้าไม่ลงไปอีก ลาก่อน อุ้ยอะไรอะไรอะเฮ้ยแย่ละไอตัวนี้มันมาไอตัวนี้ที่มันผลักผมตกไอ The Siren นี่ก็มีน้ำกันตกนะ เดี๋ยววางไฟไว้ก่อน ผมโดนล็อกขา มันมาแล้วอ๋อไม่ใช่โอ้โหน้องไวฟูตกใจหมด นึกว่าไอตัว The Siren มา นี่นั่งอยู่ในเรือรอ อุ้ยโอ้โหมีคนมานั่งเรืออีกคนนึงแล้ว อุ้ย เสียงใครวะ หลอนไปหมดแล้วนะ อุ้ย อุ้ยอ้าว เอ้ยมันมาแล้วมาแล้ว เอ้ยขี่เรือขี่เรือ เอามันไม่ขี่เรือโอ้โห นึกว่ามันจะขี่เรืออุตส่าห์วางเรือไว้รอแล้วนั่นใครน่ะ เอ๊ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรตัวอะไรเฮ้ยอะไรอะมือ เฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่ง อ้าวมือมันตกได้ด้วยเหรอเอาล่ะทุกคนก่อนอื่นผมก่อนที่จะทำ ที่ฟาร์ม monster นะผมมีไอเดียหนึ่งที่อยากจะทำนั่นก็คือเดี๋ยวผมจะทำลานวิ่งไล่จับเอาไว้วิ่งจุกผีเล่นดีกว่านะและอันนี้อะไรนะเห็บหมาเหรอวิ เฮ้ยพี่ มันมาได้โอ้ย ไม่คิดว่ามันจะพุ่งมาได้สงสัยมันจะความเร็วเร็วเกินมันก็เลยสามารถวิ่งทะลุมาได้นะ โอเคเราเอา slab มาวางทำเป็นทางอะนะ อุ้ยอุ้ยตัวนี้มาตัวนี้มาโอ้โหกำลังสร้างสนามจูผีอยู่ไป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 โอ้โห วางบล็อกยังไม่ครบเลยสรุปไม้ที่ตัดมาทั้งหมดก็คือเอามาเล่นอันนี้หมดเลยแต่ผมว่ามันน่าสนุกน่าดูเลยนะแบบว่าเอาไว้กระโดดแบบว่าดอทผีจุกผีเล่นๆนะเดี๋ยวก็รอดูกันคืนนี้ว่ามันจะฮาหรือเปล่าอ่ะ วิทุกคน เริ่มเกิดกันแล้ว ว้าวตื่นเต้นว่ะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โห มากันแล้วมากันแล้ว อะไร โอ้โห มาดิมาดิน้องมาดิน้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหผลประกอบการดีใช้ได้ อุ้ยตัวอะไรเนี่ย วิ่งวิ่งวิ่ง อุ้ยมันมาแล้ว โอ้โหเต็มเลยเต็มเลย โอ้โหผลประกอบการดีใช้ได้อุ้ยอันนี้ถือว่าทำมาคุ้มแล้วนะแบบว่าได้ใช้งานของจริง อุ้ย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 โอ้โหตกใจหมด อุ้ยน้องไวฟูของเรามาแบบน่ารัก อุ้ยนั่นไอ้ยาวนั่นไอ้ยืดนั่นใครน่ะ ทุกคนไอ้ตัวนี้ วิ่งได้จักกับไอ้ตัวนี้กัน ไอโย โอ้เสียงมันดังมากเลยอะ น่ากลัวนะเนี่ย มาแล้ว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 เฮ้ยมันย่องมันย่องมันย่องมาดิน้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มันมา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  เอ้ยไอ้ยอมแพ้แล้วเหรอเราแพ้แล้วเหรอเฮ้ยผีญี่ปุ่นทุกคนผีญี่ปุ่นผีญี่ปุ่น โอ้ผีญี่ปุ่นผีญี่ปุ่น ไปไปไป โอ้ผีอะไรเยอะแยะมากมายเนี่ย ไม้ก็โตนะโตโคตรไว แล้วก็ ตัดเอาไว้เลย พอไม้ที่เรามีทั้งหมดนั้นแล้วก็เอาไปตกหมดเรียบร้อยแล้วนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราได้ไม้มาเยอะนะเดี๋ยวเราก็จะขึ้นมาทำข้างบนนี้ต่อกันดีกว่า โอเคทุกคนเราได้ประมาณนี้แล้วนะตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะใกล้เย็นหรือยัง ถ้าเกิดมันใกล้เย็นแล้วเราก็ต้องแบบว่ารีบลงไปก่อนนะถ้าเราทำจนถึงที่มืดตรงนี้นี่คือเป็นแหล่งสปอนผีชั้นดีเลยแบบว่ามาทั้งโคตรมาทั้งบางบอกได้เลยว่าโคตรหลอนแน่นอนถ้าอยู่ข้างบนเนี้ยโดนกัดตูดแบบ100 ล้านเปอร์เซ็นต์1,000 ล้านเปอร์เซ็นต์300%แน่นอนทุกคนคิดว่าถ้าเกิดตอนคืนแล้วที่นี่ ghost จะเยอะไหม ทุกคนสงสัยปะ ผมอยากรู้เลยว่าผมรอดู อันนี้ยังเบาๆเบาอันนี้มันยังไม่รู้ผมอยู่นี่ อันนี้มันยังไม่รู้ผมอยู่นี่ โอ้โห คน ทุกคนดู ผมว่าเยอะได้กว่านี้อีก วิวมันเริ่มตกไปข้างล่างแล้วทุกคน เงียบไว้เงียบไว้ โอ้เต็มเลยอ่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันดำผุดดำว่ายออกมาตรงนี้โอ้โหโคตรเยอะ มาให้หมดมากันหมด อุ้ยมันมาไม่ได้ทุกคนมันติดโอ้โหนี่มันสุดยอดกับดักสุดยอดอัจฉริยะ IQ 2,000 2 ล้าน 38 38,000เซลล์อ้าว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 ยังไงยังไงมากันไม่ได้กันใหญ่ เอามากันไม่ได้กันใหญ่อ่ะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ อุ้ยตกใจตกใจ อย่านะอย่านะ อัตตาคอส ทุกคนผมอยู่ท่ามกลาง อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้โหแฟนคลับผมเยอะมากทุกคนไม่อยากจะเชื่อขอบคุณที่เข้ามากด subscribe นะ ผมว่าตอนนี้เราก็ยังทำงานได้อยู่นะยังไม่เป็น อุปสรรคเราสักเท่าไหร่แน่นอน เชื่อผมเราเอาอยู่ เอาล่ะเรามาทำภารกิจของเราให้สำเร็จเสร็จสิ้นกันดีกว่าหลังจากที่เราก็ไปเตรียมของมาเพิ่มแล้วนะตอนนี้ก็ มีไม้ครบเหมือนเดิมละ แล้วก็จะมา ทำน้ำ infinity บนนี้กันก่อน อุ๊ยอะไรอีกเนี่ยโดนล็อกขาอีกแล้ว เฮ้ยขอทำงานก่อน เฮ้ย ไวฟูตกใจหมดน้องเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเติมหลังคากันเลยเป็น ขั้นตอนสุดท้ายละ คนเริ่มมืดแล้วทุกคน Oh no Oh no มันไม่ควรจะเกิดอย่างนี้นะ มันไม่ควรจะเกิดอย่างนี้นะ มันไม่ควรจะเกิดอย่างนี้มันไม่ควรจะเกิด อุ้ยเอาอีกแล้วอะ ทุกคน โอ้ยลงน้ำลงน้ำ เกือบ เราทำไม่ทันอุ้ยตัวอะไรตกลงมาเนี่ย คนบุกขึ้นมาแล้ว โอ้โหอะไรตัวพวกนี้ มิกกี้มิกกี้ อุ้ยไปเร็วไปเร็ว โอ้โหโอ้โห ตรงนั้นเริ่มมี skeleton ตกลงมาแล้ววะถึงแม้เราจะอุดยังไม่มิดแต่ก็ถือว่าประกอบการใช้ได้เท่านี้ก็เรียบร้อยฟาร์ม monster ของเรา แล้วก็ได้ฟาร์มฟรีฟรีฟาร์มแต่ Enderman เกิดเยอะมากเลยนะ เฮ้ย เฮ้ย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  อันนี้มาไงอ่ะโอ้มันเกิดข้างบนแล้วมันทุบบล็อกน้ำลงมาโอ้โห oh my god โอ้โห ทุบเละเลยไอตัวนี้นี่มัน แรงดีเหลือเกิน เฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรอะตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร โอ้โหเกือบไปรอดเมื่อกี้ตัวอะไรไม่รู้อยู่ดีก็โผล่มาเราต้องขึ้นไปซ่อมอีกเพราะว่าไอ Man from the Fog มันระเบิดเป็นรูเลยอะตกใจหมดกำลังฟาร์มอยู่ดีมันก็พุ่งทะลุมาจากท้องฟ้าบ้าหรือเปล่าโอเคเราก็ทำการสร้างฟาร์ม monster เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะแต่ไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยแบบว่าไอตัว Man from the Fog เนี่ยมันจะขุดทะลุอีกไหมอะเพราะว่าก่อนหน้านี้คือเราอย่างที่เห็นกันก็คืออยู่ดีมันก็ขุดทะลุลงมาเฉยเลยเรียกได้ว่าผมนี้สะดุ้งโหยงอะมีข้างบนนี้ก็มีรูนะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรมากถือว่าใช้ได้อยู่ เฮ้ย creeper สองแฉกอะไรวะน่ะ แต่อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวอะไรเนี่ย What the fuck What the fuck เฮ้ย creeper parasite ปรสิตปิลซอมันมาได้ยังไงวะอุ้ย โห อุ้ยโห ตัวอะไรวะนะ มันกลายพันธุ์กันหมดแล้วทุกคนอันนี้เราเล่นอะไรอยู่วะเนี่ยอันนี้เราเล่น parasite อยู่ปะวะกลายพันธุ์กันเต็มไปหมดเลยนี่เราจะขุดบล็อกนี้แล้วก็คืนอย่างรวดเร็วอุ๊บจุ๊บ โอเคได้เวลา free farm เฮ้ย free farm เดี๋ยวมีเสียงแมวได้ไงวะ สตรีแมวอยู่หรือเปล่า เฮ้ยเสียงกวาง น่าจะเสียงกวาง Monster อะไรเยอะแยะไม่รู้เต็มไปหมดเลยทุกคนดูดิ อุ้ย ตัวอะไรข้างในวะอยู่ดีก็ฟ้าผ่า มอนเดี๋ยวอุ้ย ตีถึง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้คือเราอยู่ในช่วงทดสอบระบบช่วง beta โอ้ใครเขากรี๊ดอยู่ข้างในเนี่ยเสียงโหยหวนมากก็วางไว้นะจะได้เห็นหน้าเห็นตาผู้ที่แบบว่าอยู่ด้านในโอ้โหสยดสยองเหลือเกินนี่เลยไว้อย่างนี้เลยจะได้เห็นชัดๆโอ้โหตีตัวปิวเลย โอเค ผมว่าการที่เราจะใช้สถานที่ฟาร์มแห่งนี้ก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างสูงเป็นพิเศษผมรู้สึกว่ามันไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ย เห็นไหม มอนบางตัวมันตีไกลมากเลยอะแต่ก็เรียกได้ว่าสำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกอย่างหนึ่งนะเพราะว่าเราก็มีฟาร์ม monster ไว้ใช้งานนะเผื่อเอาไว้แบบเก็บเวลนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็เราก็ได้สร้างสนามจู๊กผีแล้วก็บ้านผมนะอันนั้นไม่ใช่บ้านผีมันเข้าไปอยู่กันเต็มเลยอะไรวะเอาล่ะสำหรับ part นี้เนี่ยก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะวันนี้เราก็ได้สร้างฟาร์ม monster ที่เสร็จแล้วแต่เหมือนว่าจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขในอนาคตนะแล้วก็ซอมบี้ตกมา1ตัวสำหรับคลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ